วิเคราะห์นะครับอาการเจ็บป่วยนะครับของดาราดังสาวจีนจ้าวลู่ซือนะครับที่มีอาการพูดไม่ได้เดินเซนะครับระหว่างที่กำลังถ่ายทำละครอยู่นะครับคราวนี้ก็เดี๋ยวหมอหนึ่งจะมาพูดในมุมการแพทย์ให้ฟังแล้วกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับแล้วมีอะไรที่เราได้เรียนรู้บ้างทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะอายุเยอะอายุน้อยมีโอกาสที่จะเป็นแบบน้องจ้าวลู่ซือหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวหมอหนึ่งจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับสวัสดีครับผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตคิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับแต่ในคลิปของวันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์อาการเจ็บป่วยนะครับของคนดังแล้วกันเนาะว่าเออเฮ้ยมันใกล้ตัวเราพอสมควรเลยเพราะทุกคนมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ได้และอาการเจ็บป่วยของน้องเนี่ยนะครับก็มีมุมที่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักตัวด้วยหมอหนึ่งเลยอยากหยิบยกตรงนี้มาพูดให้ฟังนะครับว่าทำไมหลายๆเคสหมอหนึ่งถึงพูดเรื่องของการลดน้ำหนักและการที่จะทำให้น้ำหนักตัวของเราอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมไม่น้อยจนเกินไปไม่เยอะจนเกินไปนะครับมันมีผลมันมีอะไรเกี่ยวกับร่างกายของเราบ้างเนาะคราวนี้หลายคนอาจจะบางคนอาจจะไม่เคยรู้จักนะครับจ้าวลู่ซือมาก่อนนะครับจ้าวลู่ซือเนี่ยหมอหนึ่งเคยได้ดูซีรีส์ของน้องเขาน้องเขาเป็นนักแสดงที่มีความสามารถมากชาวจีนเลยนะครับเนาะเรื่องแรกที่หมอหนึ่งได้ดูเลยคือเรื่องเทียบท้าปฐพีนะครับซึ่งเอาจริงๆก็คือภรรยาผมติดซีรีส์จีนมากๆนะครับนะซีรีส์จีนถ้าใครเคยดูมันก็จะดูแล้วติดอ่ะเพราะอะไรเพราะว่ามันดูไปได้เรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็ฉากก็สวยนะครับนักแสดงก็มีความสามารถซึ่งถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะน้องมีผลงานการแสดงเนี่ยที่ถือว่าเยอะมากถือว่าเป็นนักแสดงที่คนหนึ่งที่ทำงานหนักมากๆพอสมควรเลยนะครับปีนึงเนี่ยแสดงซีรีส์จีนประมาณสามเรื่องไม่รวมอีเวนต์ต่างๆเนาะซึ่งใครดูซีรีส์จีนก็จะรู้ว่าไม่ได้มีแค่สิบตอนยี่สิบตอนนะครับบางเรื่องมีสี่สิบตอนเพราะนั้นถือว่าต้องใช้ร่างกายหนักมากๆเลยคราวนี้อาการเจ็บป่วยของน้องเริ่มเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยช่วงประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าระหว่างที่น้องกำลังทำงานอยู่เนี่ยก็มีอาการก็คือพูดไม่ได้นะครับแล้วก็เริ่มมีอาการเดินเซแล้วก็อ่อนแรงแต่ว่าในเนื้อข่าวก็ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะครับว่าอาการของน้องเนี่ยอ่อนแรงเป็นที่แขนที่ขาข้างไหนนะครับแต่เนื่องจากว่ามีอาการพูดไม่ได้เข้ามาด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าพูดไม่ได้หรือพูดไม่ชัดหรือว่าออกเสียงไม่ได้นะครับแต่อาการเหล่านี้เป็นอาการทางระบบประสาทซึ่งมันมีความสำคัญตรงที่ทุกคนไม่ว่าจะอายุน้อยหรืออายุมากมีโอกาสที่จะเป็นและเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอาการเหล่านี้คืออ่อนแรงปากเบี้ยวพูดไม่ชัดกลืนลำบากนะครับเดินเซอาการพวกนี้เป็นอาการที่ต้องระวังพอหมอหนึ่งได้ยินข่าวแบบนี้ปั๊บหมอหนึ่งตกใจก่อนเลยว่าเฮ้ยน้องมีอาการคล้ายสโตรกมากๆนะครับสโตรกหรือที่หลายๆคนเรียกว่าอัมพฤกษ์อัมพาตเนาะถ้ามีอาการแบบนี้หมอทุกคนจะต้องสงสัยว่าน้องเขาเป็นสโตรกก่อนเลยอย่างแรกนะครับแต่ด้วยความที่สโตรกเนี่ยมักจะเจอในคนที่อายุเยอะพอสมควรเช่น สามสิบสี่สิบ ปีขึ้นไป ห้าสิบหกสิบ ปีความเสี่ยงก็จะเป็นเยอะขึ้นเพราะว่าหลอดเลือดมันเกิดการอุดตันโอเคไหมนะครับอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเป็นโรคที่สำคัญมากๆเพราะอัตราการพิการค่อนข้างสูงคือถ้าเป็นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนอนติดเตียงนะครับเพราะนั้นถือเป็นโรคที่ต้องระวังมากๆเลยหมอหนึ่งเลยย้ำตลอดทุกคนเลยถูกไหมว่าอย่าอ้วนนะเพราะเวลาเราอ้วนเนี่ยเรามีโอกาสที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคุณภาพชีวิตมันจะหายไปเลยแต่ด้วยความที่น้องเนี่ยอายุยังน้อยแต่ถามว่าอายุน้อยเจออัมพฤกษ์อัมพาตได้ไหมเดี๋ยวนี้หมอหนึ่งเจอนะครับเจอเยอะขึ้นเรื่อยๆในอายุยี่สิบกว่าแต่มักจะเจอในคนที่อ้วนน่ะคนที่ สูบบุหรี่คนที่มีโรคประจำตัวเยอะๆเบาหวานความดันนะครับไขมันหรือเป็นโรคหัวใจพวกเนี้ยมีโอกาสเสี่ยงสูงมากกว่าที่จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาตแต่น้องอายุน้อยน้ำหนักตัวก็ไม่ได้เยอะความเสี่ยงในการเป็นก็น้อยแต่ก็ยังตัดทิ้งไม่ได้หมอหนึ่งเชื่อว่าตอนที่น้องเขาป่วยเนี่ยนะครับทางโรงพยาบาลทางนู้นเขาน่าจะตรวจละเอียดแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็น ซี ที เอ็ม อาร์ ไอ นะครับตรวจไขสันหลังตรวจทุกอย่างละเอียดเลยซึ่งไม่พบความผิดปกติทางระบบประสาททางระบบทางกายอ่ะหมายความว่าอะไรเอ๊ะแต่น้องเขาพูดไม่ได้นะแล้วก็มีอาการอ่อนแรงแขนขาด้วยนะแสดงว่ายังไงน้องเขาก็มีความผิดปกติหรือมีอาการเจ็บป่วยจริงๆนะครับของแบบนี้มันแกล้งทำกันไม่ได้อยู่แล้วเนาะซึ่งจากล่าสุดเมื่อวานนะครับน้องก็ได้ออกมาเปิดเผยหลังจากที่อาการเริ่มดีขึ้นมาบ้างนะว่าเออเขามีอาการเจ็บป่วยจริงๆนะและโรคที่เป็นเนี่ยนะครับมีชื่อว่า conversion disorder อ่า conversion disorder คืออะไรนะครับจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ช่างมันนะแต่เดี๋ยวเราตอนจบเดี๋ยวมันหนึ่งจะสรุปให้ฟังว่ามีข้อควรระวังอะไรบ้างที่ทุกคนควรจะต้องระวังและมีข้อคิดที่เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยของน้องเนาะโอเคไหมนะครับ conversion disorder เนี่ยมันเป็นอาการเจ็บป่วยทางใจขอเรียกว่าเป็นโรคทางใจแล้วกันซึ่งเกิดจากการตอบสนองของความเครียดแน่นอนว่าน้องต้องทำงานแล้วมีความเครียดสูงแน่ๆเพราะว่าจ้าวลู่ซือทำงานตั้งแต่เด็กเลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นสังคมของที่ไหนก็ตามที่เป็นดารานะเขาจะมีความเข้มงวดมีระเบียบวินัยค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคุมน้ำหนักตัวการดูแลรูปร่างหน้าตาเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนเป็น brand ambassador นะครับมาเป็นภาพลักษณ์ของแบรนด์ต่างๆก็ต้องดูดีตลอดเวลาถูกไหมความเครียดตรงนี้ก็ค่อนข้างสูงนะครับกินนั่นกินนู่นกินนี่ก็ไม่ได้อ่าและการทำงานเนี่ยการพักผ่อนก็ไม่เป็นเวลาด้วยใครที่เคยดูดาราก็จะรู้นะครับว่าเวลาเขาถ่ายหนังเนี่ยเขาถ่ายหนังแบบโอ้โหบางคนเนี่ยถ่ายทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงการกินการนอนผิดปกติไปหมดเลยไม่ต่างกับหมอพยาบาลหรือว่าพวกแอร์โฮสเตสอาชีพที่เขากินนอนไม่เป็นเวลาแบบนี้เลยก็ถามว่ามีผลกับสุขภาพทางกายไหมมีผลอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการเปิดเผยจากคนที่อยู่ใกล้ตัวน้องนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่น้องเริ่มเข้าวงการมาก็มีความเครียดที่เกิดจากการทำงานไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่ามีการใส่ร้ายป้ายสีอะไรกันนะครับนะอันนี้ตรงนี้หมอหนึ่งขอไม่ได้ลงลึกแล้วกันแต่ว่ามันมีความเครียดที่เกิดจากการทำงานเยอะมากๆซึ่งมันเกิดการสะสมแบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วน้องก็เปิดเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการเจ็บป่วยเนี่ยไม่ใช่อาการเจ็บป่วยแรกแต่ตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เนี่ยอาจจะเริ่มพบว่าเฮ้ยมันมีอาการคันยุบยิบตามตัวเริ่มมีภูมิแพ้เริ่มมีอาการเกี่ยวกับซึมเศร้านะครับหมอหนึ่งต้องบอกเลยนะว่าใครก็แล้วแต่ที่เริ่มมีอาการแบบร่างกายเริ่มไม่โอเคแล้วหลังจากที่ทำงานหนักหรือว่ามีความเครียดสูงเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเจอว่าเป็นภูมิแพ้ตอนโตผมเชื่อว่าคนที่นั่งฟังคลิปผมอยู่ตอนนี้น่าจะมีหลายๆคนที่เป็นภูมิแพ้ตอนโตเฮ้ยภูมิแพ้เป็นโรคประจำตัวมันต้องเป็นตั้งแต่เด็กไม่ใช่เหรอครับคุณหมอใช่ครับแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วเนาะหมอหนึ่งเนี่ยเพิ่งมาเป็นภูมิแพ้ตอนอายุประมาณยี่สิบหกเมื่อหลายปีมาแล้วมากๆเลยนะตอนนั้นอ่ะคือเริ่มจบมาแล้วทำงานหมอใหม่ๆช่วงนั้นเนี่ยทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่สิบแปด ชั่วโมงติดกันนะหมอไม่พอเนาะนะครับเราก็ต้องควงเวรอย่างเงี้ยทำให้การนอนการกินเราผิดปกติไปช่วงนั้นเนี่ยเป็นภูมิแพ้ผื่นขึ้นเกือบทุกวันเลย แต่มาช่วงหลังๆที่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองได้มีเวลานอนเยอะขึ้นนะครับนะภูมิแพ้ถึงหายไปทั้งๆที่หมอหนึ่งตอนเด็กๆไม่เคยเป็นภูมิแพ้เลยเพราะฉะนั้นใครที่เริ่มมีอาการภูมิแพ้แบบนี้ให้รู้เลยว่าจริงๆแสดงว่ามันไม่ได้เกิดจากการที่คุณแพ้อันนั้นแพ้อันนี้แต่มันเกิดจากภูมิคุ้มกันของคุณที่มันลดลงจากภาวะความเครียดจากภาวะความกดดันต่างๆจากภาวะการที่คุณนอนไม่พอกินไม่ดีไม่ค่อยได้ออกกำลังกายตรงนี้สำคัญมากๆนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยน้องก็เริ่มมีอาการผิดปกติอื่นๆมาจนมาพบเมื่อประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละว่าพูดไม่ได้อ่อนแรงนะครับเนาะซึ่งกรณีของน้องก็จะเป็นสิ่งแบบที่หมอหนึ่งพูดไปก็คือเป็นภาวะที่เกิดจากความเครียดกดดันแล้วไปทำให้เกิดโรคทางใจนะครับแล้วก็ไปแสดงออกทางกายนะพูดง่ายๆก็คือเคยได้ยินสุภาษิตที่เขาพูดเนาะว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอ่าพอใจของเราเนี่ยมันเริ่มเจ็บป่วยอาการเจ็บป่วยทางกายมันก็จะถูกแสดงขึ้นมานะครับคราวนี้สิ่งสำคัญที่หมอหนึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้จากกรณีเจ็บป่วยของน้องในวันนี้คืออะไรรู้ไหมบางคนอ่านข่าวนี้เสร็จปั๊บอ๋ออาการพูดไม่ชัดอาการเดินเซอาการอ่อนแรงอ๋อสงสัยแสดงว่าเป็นโรคความเครียดมั้งงั้นเดี๋ยวถ้าเรารักษาความเครียดก็น่าจะดีไม่ได้นะครับอาการแบบนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่มีนะฟังหมอหนึ่งดีๆนะปากเบี้ยวพูดไม่ชัดอ่อนแรงครึ่งซีกหมอหนึ่งไม่รู้ว่ากรณีของน้องอ่อนแรงแบบไหนเนาะแต่การอ่อนแรงครึ่งซีกคือแขนขวาขาขวาอ่อนแรงอ่าแขนซ้ายขาซ้ายอ่อนแรงนะครับอ่อนแรงครึ่งซีกขวากับขวาซ้ายกับซ้ายแบบเนี้ยนะครับอาการแบบเนี้ยเป็นอาการที่ต้องสงสัยว่าจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอย่ารู้สึกว่าเราอายุยังไม่เยอะคงไม่เป็นหรอกเพราะเดี๋ยวนี้เจอในคนอายุน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับความสำคัญของมันก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอาการสงสัยแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณเองหรือญาติพี่น้องคุณนะให้รีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเพราะถ้ามันเกิดจากเส้นเลือดสมองอุดตันนะครับจากอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยถ้าคุณไปทันภายในสามชั่วโมงแรกคุณจะสามารถได้ยาละลายลิ่มเลือดก็หมายความว่าอะไรมันมีลิ่มเลือดไปอุดตันที่สมองใช่ไหมทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงสมองทำให้สมองส่วนนั้นเนี่ยมันตายมันก็ทำงานไม่ได้แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไปทันเวลาได้ยาละลายลิ่มเลือดแล้วลิ่มเลือดที่อุดอยู่ตรงนั้นมันถูกสลายออกไปเลือดก็กลับไปเลี้ยงสมองแทนที่จะตายถาวรมันก็อาจจะแค่ตายชั่วคราวแป๊บหนึ่งคุณอาจจะฟื้นฟูกลับมาได้เพราะฉะนั้นอาการแบบนี้เป็นอาการที่มีเมื่อไหร่ไปโรงพยาบาลทันทีโอเคไหมนะครับอย่าไปรู้สึกว่าเฮ้ยมันคงไม่ใช่หรอกเพราะว่าถ้ามันเลยเวลาทองคำหรือถ้าหลายๆคนเขาเรียกว่า golden period เวลาช่วงทองคำในการรักษาไปแล้วเนี่ยคุณจะไม่สามารถให้ยาละลายลิ่มเลือดได้โอเคไหมนะครับเนาะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะอ่อนแรงแขนขานะครับครึ่งซีกซ้ายซ้ายขวาขวามีอาการปากเบี้ยวพูดไม่ชัดนะครับกลืนลำบากหรือว่ามีอาการเดินเซพวกนี้ต่างๆเนี่ยให้รีบไปโรงพยาบาลทันทีเนาะคราวนี้อีกแง่มุมหนึ่งที่หมอหนึ่งอยากจะพูดให้ฟังในกรณีเจ็บป่วยของน้องจ้าวลู่ซือพอดีว่าน้องเขาเอาใบรับรองแพทย์ออกมาเผยแพร่ให้ดูนะครับว่ามีการเจ็บป่วยเป็นโรคที่เกี่ยวกับ conversion disorder แล้วก็มีภาวะทุพโภชนาการภาวะทุพโภชนาการคืออะไรทุพโภชนาการก็คือน้ำหนักตัวเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ที่ควรจะเป็นนะครับเขาดูจากอะไรเขาดูจากสิ่งที่เรียกว่าดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ นะครับ บี เอ็ม ไอ ของคนปกติเนี่ยไม่ควรที่จะต่ำกว่า สิบ แปดจุดห้า และก็ไม่ควรที่จะเกิน ยี่สิบสาม ในคนเอเชีย ถ้าเกิน ยี่สิบสาม ไปแล้วคือคุณเข้าสู่ภาวะอ้วนแล้วนะ บางคนบอกคุณหมอคะมันคำนวณยังไงคะอ่านะครับ ให้เอาน้ำหนักนะที่เป็นกิโลกรัมตั้งหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรแล้วยกกำลังสอง เช่นหมอหนึ่งอ่าหมอหนึ่งลองคำนวณให้ดูแล้วกันนะครับว่าสมมุติว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผู้หญิงคนหนึ่งน้ำหนัก หกสิบ กิโลก็เอา หกสิบ ตั้งนะครับแล้วก็ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หารด้วย หนึ่งจุดห้าแปด นี่นะหาร หนึ่งจุดห้าแปด ครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็หาร หนึ่งจุดห้าแปด อีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองได้ ยี่สิบสี่ หมายความว่าอะไร ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งนะครับน้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัมสูง หนึ่งเมตรห้าสิบแปด นะครับจะมีดัชนีมวลกายอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เกินเกณฑ์ไหม เกินเกณฑ์ ถ้าเกินเกณฑ์แบบนี้แปลว่าคุณเข้าข่ายความเสี่ยงในเรื่องของภาวะอ้วน พออ้วนแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เบาหวานความดันไขมันหัวใจโรคไตโหไขมันพอกตับมาเต็มไปหมดเลย โอเคไหม เพราะนั้นก็ควรจะต่ำกว่า ยี่สิบสาม แต่บางคนเนี่ยจะเป็นโรคคลั่งผอม คือฉันอยากผอมมากๆอ่ะ หมายความว่าอะไร หมายความว่า บี เอ็ม ไอ อ่ะเขามักจะต่ำกว่า สิบแปดจุดห้า เช่นนะครับนะเหมือนเดิมนะสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แต่ว่าอยากหนัก สี่สิบอะค่ะคุณหมอ น้ำหนัก สี่สิบ เอา สี่สิบ ตั้งนะ หารด้วย หนึ่งจุดห้าแปด แล้วก็หาร หนึ่งจุดห้าแปด ได้ออกมาที่ สิบหก หมายความว่าดัชนีมวลกายได้ สิบหก ซึ่งกรณีของน้องจ้าวลู่ซือเนี่ยดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ เขาต่ำกว่า สิบแปดจุดห้า นะครับ ความเสี่ยงของคนที่ บี เอ็ม ไอ ต่ำกว่า สิบแปดจุดห้า คืออะไร ข้อที่หนึ่ง น้ำหนักที่น้อยเกินไปมันไม่ใช่ไขมันที่หายไปเยอะมากๆ แล้วทำให้สุขภาพคุณดีไม่ใช่นะ ถ้าน้ำหนักคุณน้อยเกินไปมากๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือข้อที่หนึ่งเลยครับ นอกจากไขมันที่มันหายไปเยอะๆแล้วเนี่ย กล้ามเนื้อคุณจะหายไปด้วย คราวนี้จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกล้ามเนื้อคุณหายไป กล้ามเนื้อคุณหายไป โอกาสที่กระดูกจะพรุนมีไหม มี ข้อต่างๆเสื่อมมีไหม มีกระดูกบางไหม บาง ถูกไหม และไขมันที่หายไปเยอะมากๆ ร่างกายไม่มีไขมันสำรองอยู่เลยเนี่ย ก็ไม่ได้ดีนะนะครับ ไขมันเนี่ยเป็นแหล่งสำคัญที่จะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยผลิตฮอร์โมน เพราะฉะนั้นฮอร์โมนมันก็จะผิดปกติไปด้วยเนาะ เพราะนั้นดีที่สุดคือ บี เอ็ม ไอ ไม่ต่ำกว่า สิบแปดจุดห้า ใครก็แล้วแต่ที่เคยทักมาสมัครเรียนอยากลดน้ำหนักกับหมอหนึ่งเนี่ยนะ ทีมงานของผมจะถามน้ำหนักส่วนสูงก่อนถูกไหม หลายเคสมากๆที่ทีมงานปรึกษาผมก่อนที่จะให้นักเรียนแต่ละคนสมัครเรียนนะว่าน้ำหนักแบบนี้เข้าเรียนได้ไหมคะคุณหมอ และผมพบว่าบางคนน้ำหนักเนี่ยไม่ได้เหลือเยอะแล้ว แต่ว่ากังวลเรื่องสัดส่วน คนที่ บี เอ็ม ไอ เนี่ยนะไม่ได้เกินเกณฑ์แล้วอยู่ประมาณแบบจะต่ำ สิบแปดจุดห้า อยู่แล้วเนี่ยให้ไปโฟกัสที่การสร้างกล้ามเนื้อ ให้หุ่นดีแบบมีกล้ามเนื้อ แต่บางคนมันทำแบบนั้นไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับอาชีพ เพราะว่าหมอหนึ่งเคยดูแลดารานักแสดงนะครับนะ ดารานักแสดงบางท่านเนี่ยเขาบอกเลยว่าหนูจำเป็นที่จะต้องลดน้ำหนักลงอีกค่ะคุณหมอ เพราะว่าเวลาเข้ากล้องแล้วเนี่ยกล้องมันขยายมันทำให้ตัวหนูใหญ่หนูบวมแล้วหนูเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นั้นแบรนด์นี้มันเป็นภาพลักษณ์ของแบรนด์ อันนั้นก็แต่ละคนเขาก็ต้องแลกมากับความลำบากด้วยเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วถามว่าการที่ผอมมากๆแล้วให้ตัวเองดูดีเนี่ยสุขภาพดีไหมสุขภาพก็ไม่ได้ดีแต่มันเป็นภาวะจำเป็น แต่ถ้าเราไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นให้ บี เอ็ม ไอ อยู่ในช่วง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสาม จะดีกับสุขภาพกายและสุขภาพใจของคุณมากกว่าเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้เรียนรู้อะไรจากอาการเจ็บป่วยของน้องบ้างนะครับนะก็อยากให้เป็นวิทยาทานเนาะ ข้อที่หนึ่งคือ อย่าเพิ่งคิดว่าอาการอ่อนแรง อาการพูดไม่ชัด เป็นอาการจากการที่เกิดจากความเครียด อย่าคิดแบบนั้นเด็ดขาดนะครับ กรณีของน้องนะใช่ แต่กรณีของคนทั่วไปเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องนึกถึงเลยคืออัมพฤกษ์อัมพาตหรืออาการที่เรียกว่าสโตรกนะครับถ้าเจออาการอย่าคิดว่าคงไม่ใช่ให้ไปโรงพยาบาลทันทีนะครับ ถ้าอาการเหมือนคุณหมอจะส่ง ซี ที สแกนแล้วดูว่ามีเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดสมองแตกไหม ถ้ามีเส้นเลือดสมองตีบแล้วทันเวลามีโอกาสที่คำนวณเสร็จปั๊บเอ้ย คะแนนเข้าได้กับการให้ยาละลายลิ่มเลือดนะ มันจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสในการที่จะกลับมาเป็นปกติ ไม่เป็นทุพพลภาพเนี่ยไม่มีอาการพิการภายหลังเนี่ยสูงขึ้นโอเคไหมจะมีภาวะที่คุณภาพชีวิตจะดีขึ้นมีโอกาสกลับมาเป็นปกติได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมาก ข้อที่สอง อย่าปล่อยให้น้ำหนักตัวของตัวเองเกินเกณฑ์มากเกินไป เพราะว่าความอ้วนทำให้คุณเกิดโรคเบาหวานความดันไขมันหัวใจโรคไตไขมันพอกตับเต็มไปหมดเลย และก็อย่าคลั่งผอมโดยที่ บี เอ็ม ไอ ต่ำกว่า สิบแปดจุดห้า เด็ดขาด เพราะมันจะทำให้มวลกล้ามเนื้อคุณน้อย มวลไขมันน้อยเกินกว่าที่จะเอาไปผลิตเป็นฮอร์โมนต่างๆ กระดูกบางกระดูกพรุนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภาวะทางจิตใจได้ด้วยนะครับเนาะและก็ข้อสุดท้ายข้อที่สามที่อยากให้ได้เรียนรู้ก็คือสังเกตนะครับว่าไม่ว่าคนเราเนี่ยจะเป็นคนที่ร่ำรวยยากดีมีจนเป็นคนดังคนไม่ดังทุกคนมีความทุกข์เป็นของตัวเองหมดเลยนะเพราะฉะนั้นขึ้นปีใหม่แล้ว สองพันยี่สิบห้า นะครับเราอาจจะเห็นว่าชีวิตคนนั้นเขาดีจังเลยชีวิตคนนี้เขาดีจังเลยเราอิจฉาเขาจังเลยแต่เราเห็นในแง่มุมที่มันเป็นมุมที่เขาแสดงออกมาเฉยๆดูอย่างน้องจ้าวลู่ซือนะครับภาพที่เราเห็นคือน้องเป็นดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงยิ้มแย้มแจ่มใสให้พวกเราดูแสดงละครให้เราดูถูกไหมแต่ภาพหลังก็คือน้องมีความเครียดความกดดันเยอะมีความทุกข์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกันนะอย่าไปเปรียบเทียบชีวิตเรากับชีวิตคนอื่นแต่ละคนก็จะมีความทุกข์แตกต่างกันไปนะครับใช้ชีวิตให้มีความสุขในแต่ละวันนะครับขึ้นปีใหม่แล้วปี สองพันยี่สิบห้า นะสำคัญมากๆก็คือเรื่องสุขภาพกายและสุขภาพใจนะครับพยายามแบ่งเวลาในหนึ่งปีเนี่ยนะครับนะมาดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจด้วยสังเกตว่าหมอหนึ่งจะไม่ใช่คำว่าสุขภาพกายอย่างเดียวนะเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะครับสุขภาพใจดีสุขภาพกายถึงจะดีด้วยสามอย่างเลยที่จะทำให้สุขภาพคุณดีหนึ่งกินให้ดีโอเคไหมใครอยากลดน้ำหนักนะหมอหนึ่งมีคลิปในช่องที่เกี่ยวกับการลดน้ำหนักเยอะแยะมากมายไปหมดเลยเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวลงไว้ให้ตอนท้ายคลิปด้วยเนาะแล้วก็มีเรื่องอะไรอีกเรื่องที่สองคือเรื่องการออกกำลังกายนะครับนะหาเวลาออกกำลังกายบ้างนะครับเดี๋ยวปีนี้จะเป็นปีที่หมอหนึ่งออกคอร์สเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะใครที่เรียนคอร์สลดน้ำหนักไปแล้ว สองถึงสาม หมื่นคนนะเตรียมตัวเลยนะคอร์สสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยน่าเรียนมากๆเพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจร่างกายจริงๆว่าเฮ้ยอ๋อที่หมอหนึ่งกระตุ้นให้อยากให้ไปออกกำลังวันละสิบนาทีสิบห้านาทีเนี่ยถ้าเราเข้าใจร่างกายจริงๆมันจะเป็นแบบนี้นี่เองมันไม่ต้องใช้เวลานานในการออกกำลังเลยเราก็แข็งแรงตลอดชีวิตได้แล้วก็เรื่องสุดท้ายเรื่องที่สามคือการนอนการนอนที่ดีนะครับนะจะทำให้สุขภาพใจคุณดีสังเกตนะบางคนเนี่ยนอนไม่พอหรือว่านอนผิดเวลาตื่นมาแล้วจะหงุดหงิดง่ายนะเพราะฉะนั้นทำงานหนักยังไงไม่รู้ล่ะแต่การนอนต้องดีโอเคไหมมากินหลับขยับตัวสามอย่างจะทำให้สุขภาพคุณดีได้ตลอดชีวิตนะครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็หลายๆคนก็จะได้วิทยาทานอะไรจากกรณีการเจ็บป่วยของน้องจ้าวลู่ซือนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้น้องเนี่ยหายไวๆนะครับแล้วกลับมายิ้มแย้มแจ่มใสแสดงภาพยนตร์แสดงละครซีรีส์ให้พวกเราได้ดูกันอีกหลายๆเรื่องนะครับนะก็ ขอเป็นกำลังใจให้น้องด้วย แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ อย่าลืมนะครับลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตคิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero ครับ ชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับ ส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับ ส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับ กดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ